สำหรับใครที่หาเว็บลดหย่อน Easy E-Receipt เว็บนี้เลย เว็บเดียวรวมร้านเข้าร่วมโครงการ Easy E-Receipt 2.0 ปี 2568 มีทั้งสินค้าบริการและ OTOP ให้ครบจบในที่เดียว เมื่อเลื่อนลงไปดู สามารถค้นหาร้านที่เข้าร่วมโครงการได้ โดยมีหมวดหมู่เป็นสินค้าและบริการช็อปออนไลน์ PM 2.5 สำหรับใครที่หาเครื่องกรองกันอยู่ แล้วก็หมวด OTOP ที่หลายคนตามหา มีกว่า 28 ร้านค้าในตอนนี้ เมื่อกดคลิกเข้าไป ก็จะโชว์รายละเอียดของสินค้าและร้านค้านั้น มีลิงก์ไปยัง Shopee หรือ Central Online ส่วนถ้าใครอยากค้นหาบน Google ก็สามารถคลิกค้นหาบน Google ได้เลย และด้านล่างยังมีบอกอีกด้วยว่าใช้ได้ที่ไหนบ้าง ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าเว็บ Central Online Shopee Lazada ส่วนถ้าใครยังคิดไม่ออก ก็ยังมีส่วนของไอเดียของเพื่อนๆ ที่เข้ามากดเพิ่มกันได้ โดยเราสามารถกดบันทึกแผนช้อปปิ้งของตัวเองได้ ถ้าอยากจำว่าเราซื้อสินค้าประเภทไหนไปบ้าง โดยใส่ข้อมูลได้ที่ด้านล่าง พิมพ์ชื่อร้าน สินค้าและราคา และบอกว่าเลือกซื้อที่ไหน กดเพิ่มรายการ รายการก็จะมาขึ้นตรงนี้ บอกว่าเราซื้อจากที่ไหน ซื้อผ่านช่องทางใด แล้วก็รวมยอดให้ ตรงนี้มันจะบอกว่าเราใช้สิทธิ์เต็มหรือยัง แต่ถ้าเรายังไม่ได้กรอกรายได้สุทธิ มันก็ยังไม่คำนวณให้ว่าจะประหยัดภาษีเท่าไหร่ สมมุติเรามีรายได้สุทธิก็คือรายได้ลบรายจ่าย ลบค่าลดหย่อน สมมุติเราได้200,000 เกินมาไปคิดค่าบันได 200,000 มันก็จะบอกว่าเราประหยัดในการซื้อครั้งนี้เราประหยัดภาษีไป150 บาท และสามารถบันทึกเก็บเป็นรูปหรือแชร์ไอเดียกับเพื่อนๆได้ และถ้าใครยังไม่รู้อีกว่าจะซื้ออะไร กดปุ่มสีเทา ก็แสดงแผนภาพให้เราประเมิน ว่าเราเหมาะสมกับช่องทางไหน ไม่ว่าจะเป็นมีสภาพคล่องหรือไม่มีสภาพคล่อง แล้วก็มีรายการที่อยากได้ไหม แผนภาพก็จะแสดงไอเดียให้ดูว่า เราควรพิจารณาซื้ออะไรก่อน หรือซื้ออะไรที่จำเป็น หรือถ้าใครยังไม่รู้จะซื้ออะไรอีก ก็จะสุ่มรายการจากรายการร้านค้าที่โชว์ นอกจากนี้ใครที่รู้ว่ายังมีร้านอื่นเข้าร่วมอีก สามารถกดเพิ่มได้ที่ ช่วยเพิ่มร้านค้า และสามารถเพิ่มร้านค้าที่เกี่ยวข้องได้ โดยจะมีตาราง Leader บอกว่าใครเพิ่มร้านให้มากที่สุด รวม Easy Receipt 2.0 ไว้ที่เดียว ใช้งานยากง่ายยังไงมาบอกกันด้วย ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ My Money Toolkit กันด้วยนะครับ